พูดถึงเรื่องของการขนย้ายกากแคดเมียมที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดตากเนี่ยเขาเป็นกังวลว่ามันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแคดเมียม มันน่ากลัวมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
จริงๆก็เป็นสารนะเป็นที่มีอันตรายสูง
ครับ
นะครับก็อยู่ในกลุ่มที่ถูกจัดว่า มันสามารถทำให้ก่อมะเร็งได้ แล้วก็ถ้าเป็นพิษเฉียบพลันก็ทำให้เสียชีวิตได้เช่นกัน
อืมอืมเฉียบพลันนี่ระยะเวลามันสักแค่ไหนฮะอาจารย์
ครับผม คือจริงๆตามข้อมูลเนี่ยเรื่องของการเกิดพิษเฉียบพลันเนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการสูดดมเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าการกินเนี่ยเเกิดขึ้นขึ้นได้ยากส่วนใหญ่เป็นระยะเรื้อรังมากกว่าในเรื่องของการกินนี่ถ้าเฉียบพลันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนะครับที่จากการทำงานเป็นหลักเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มันทำงานเนี่ยนะมันจะมีการใช้ความร้อนคือตัวแคดเมียมเองเนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมิที่สูงไปจนถึงสามร้อยยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับมันจะเกิดเป็นไอระเหย ทีนี้เป็นไอระเหยเนี่ยมันสามารถที่จะสูดดมเข้าไปได้เพราะพอสูดดมเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการนะครับระคายเคืองทางเดินหายใจนะครับมีอาการหายใจติดขัดหอบเหนื่อยนะครับในหลายรายก็เกิดระบบการหายใจล้มเหลว
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เสียชีวิตเฉียบพลันซึ่งกรณีแบบนี้มันเจอได้แต่ว่าเป็นลักษณะของการเจอแบบลักษณะของการสูดดมควันของไอแคดเมียมนะครับแบบที่เข้มข้น
แต่ว่าต้องอยู่ในกระบวนการคือกำลังหลอมหรือกำลังทำอะไรอยู่ที่อาจารย์บอกว่าสามร้อยยี่สิบองศา
ใช่ ครับผม
คือมันต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ต้องเป็นแบบนั้นซึ่งลักษณะโรงงานต่างๆ
ทีนี้แล้วแล้ว แล้วที่มันอยู่ในบิ๊กแบ็กอยู่ในโรงงานเก็บเอาไว้วางเอาไว้แบบนี้อันตรายไหมอาจารย์
คือต้องเรียนอย่างนี้พอในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยคือลักษณะของการปนเปื้อนนะครับแล้วมันก็จะมีลักษณะของการปนเปื้อนลงไปในแหล่งน้ำหรืออะไรเงี้ยก็เป็นการรับประทานอีกอันหนึ่งคือการสัมผัส
ครับ ครับ
นะมันมีโอกาสของการสัมผัสถ้าเกิดสัมผัสแคดเมียมก็จะมีสามารถซึมผ่านนะครับเข้าสู่ร่างกายได้เพราะฉะนั้นพอเราไปพูดถึงในเรื่องของ
อืม
Big Bag เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นลักษณะการเก็บผมติดตามข่าวนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นหัวข้อที่ผมสอนนิสิตแพทย์อยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
เกี่ยวเรื่องแคดเมียมกับเป็นพิษแคดเมียมผมก็ติดตามข่าวดูมีการพูดถึงเมื่อวานว่า
ครับ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เองที่เป็นลักษณะผสมอยู่ในนั้นที่เป็นแคดเมียมนะครับไม่
ครับ คือเจ้าเจ้าของเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานที่ซื้อมาจากที่ตากเนี่ยให้ข้อมูลเนี้ยเมื่อวาน
ครับ อ่าบอกว่าอยู่มีแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่อันตรายต่อมนุษย์จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับคำว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะผมเข้าใจความหมายว่าจริงๆในการที่จะทำให้มันเป็นลักษณะของกากแคดเมียมเนี่ยก็อาจจะผสมซีเมนต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปเพื่อให้มันสามารถคงรูปแล้วก็เอาไปเก็บนะมีการห่อแล้วเก็บในพื้นที่ที่ปลอดืภัยนะครับแต่ว่าแน่นอนคือยืนยันว่ามีสารแคดเมียม
ครับ อ มอืม ครับ
คราวนี้สารแคดเมียมเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับอย่างที่เรียนถ้าเกิดโดนความร้อน นะครับแน่นอนความร้อนสามร้อยยี่สิบองศาแสงแดดคงทำให้เกิดได้
ครับ
อ่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นเรื่องของการปนเปื้อนปนเปื้อนจะลงแหล่งน้ำหรืออะไรต่างๆมันก็ต้องไปสัมผัสกับแหล่งน้ำนั้นหรืออาหารนั้น
ครับ
นะครับถ้าเป็นการลักษณะของการสัมผัสโดยการไปจับหรือแตะเนี่ยมันก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของการปนเปื้อนเนี่ยมันจึงมีได้สามรูปแบบเพราะถ้าเกิดมันยังอยู่ในภาชนะหรือมันอยู่ในหีบห่อที่มีความปลอดภัยสูงอ่ะนะครับมันก็เชื่อได้ว่าโอกาสที่แคดเมียมเนี่ยมันจะเล็ดลอดออกมาเนี่ยมันค่อนข้างยาก
ครับ ครับ
แต่แน่นอนมันก็ยังไว้ใจไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องมีลักษณะของการขุดบ่อนะครับตามผมติดตามข่าวว่ามีการเก็บแคดเมียมเนี่ยเป็นลักษณะของการขุดในบ่อซีเมนต์
ครับ
นะครับแล้วก็มีความหนาแล้วก็เก็บแล้วก็เก็บถาวรเลย
อืม
คือต้องเข้าใจก่อนว่าแคดเมียมเนี่ยไม่สามารถทำลายได้
ไม่ได้เลยเหรอครับอาจารย์
ไม่ได้มันเป็นสสารที่ไม่สามารถที่จะทำลายจากโลกนี้ไปได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีได้แค่ว่าเก็บอย่างถาวร
ฝังกลบไปอย่างเดียว
อ่าหรืออาจจะต้องเปลี่ยนนั่นคือเปลี่ยนสภาพไปใช้งาน
ครับ
ไปใช้ประโยชน์
อืม
ซึ่งมันก็ต้องทำตามขั้นตอนของที่ทางอุตสาหกรรมเขากำหนด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมในส่วนตัวเรื่องของการที่ไปตรวจพบตามที่ต่างๆเนี่ยเรียกว่ามีความเสี่ยง
ครับ
แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดพิษเกิดขึ้นแล้วหรือยังเหมือนกับเรากำลังนึกว่ามันอยู่ในบ่อพอยกออกจากบ่อมาแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบกระจาย
ครับ
ผู้คนต้องได้รับความอันตราย
อืม
ผมก็ต้องเรียนว่าต้องย้อนกลับไปที่สามทางว่า
ครับ
ถ้าจะสูดดม
ว่ามันมาทางไหนมาทางไหนอืม
มันต้องการเป็นไอ อ่ามันต้องเป็นไอนั่นแสดงว่าต้องโดนความร้อน
ครับ
ถ้ายังไม่โดนความร้อนแสดงว่ามันยังไม่เกิด
ทีนี้ย้อนไปไอ้กรณีที่เมื่อครู่อาจารย์พูดที่เจ้าของบริษัทเขาพูดเนี่ยว่ามันมันผสมกันแล้วก็คิดเป็นแคดเมียม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในอัตรานี้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความอันตรายมันก็เหมือนกันไหมครับ
คือจริงต้องเรียนอย่างนี้
หรือว่ามองว่าน้อยพอบอกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเลยมองว่าน้อย
อ่าผมผมก็ติดตามข่าวมีการพูดว่าต้องเป็น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าคือแคดเมียมเนี่ยมันทุกวันนี้แคดเมียมก็ปนเปื้อนอยู่นะครับในอากาศในอะไรต่างๆก็มีมีได้นะครับแม้กระทั่งสีทาบ้านที่แบบโดนความร้อนมากๆมันก็จะมีไอระเหยของแคดเมียมได้เพราะเราพูดถึงปริมาณแคดเมียมที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับ อืม ครับ
ถ้าทำให้เกิดอันตรายเพราะฉะนั้นถามว่าจะปริมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกากหรืออะไรก็ตาม มันก็คือแคดเมียม
อืม
ถ้าเกิดว่ามันเกิดการสัมผัสมันเกิดการกินปนเปื้อนมันปนเปื้อนแล้วกินเข้าไป
ครับ
หรือมันเกิดเป็นไอขึ้นมามันอันตรายหมดแล้วครับ
เออคือคือไม่เกี่ยวว่าไอ้ที่เก็บไว้เนี่ย ผสมกี่เปอร์เซ็นต์ไม่เกี่ยวแต่มันอยู่ที่ว่าคนที่ไปอยู่ใกล้หรือว่าได้รับผลกระทบเนี่ยเอาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ไม่เกี่ยว ใช่ใช่ถูกต้องแล้วก็ในปริมาณของปริมาณเนี่ยที่พูดถึงว่า
ถูกไหมฮะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันคือความบริสุทธิ์ของการเก็บเพราะฉะนั้นโอกาสของความเสี่ยงแน่นอนคือถ้าเกิดว่ามันเป็นสมมติเรานึกภาพว่าถ้ามันเป็นห่อหีบห่อเนี่ยข้างในมีแต่แคดเมียมเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็มีโอกาสความเสี่ยงที่มันจะปนเปื้อนออกมาข้างนอกภายนอกได้สูงกว่าในกรณีที่มันนะมีผสมอยู่อ่าซึ่งก็บอกว่าตามข่าวว่ามีการผสมซีเมนต์เพื่อให้มันคงรูปแล้วก็เก็บได้อะไรเงี้ย
อืม ผสม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งลักษณะแบบนั้นก็แน่นอนมันก็ชัดเจนแต่ว่าถามว่ามันคือแคดเมียมใช่หรือไม่ใช่
อืมอืม
และถ้ามันเล็ดลอดหรือมันหลุดลอดออกมาคือการที่บอกว่าเอาไปไว้ตามที่จุดต่างๆตามโรงงานต่างๆเนี่ย คำถามคือเอาไปไว้ไม่ได้เปิดหีบห่อหรือ
อืม
ถ้าเกิดเปิดหีบห่อ มันก็มีโอกาสปนเปื้อนได้ทันทีอยู่แล้ว
แต่ก็มีมีพนักงานมีคนในโรงงานก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่ามันถ้าเปิดหีบห่อเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยต่อให้มัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือแคดเมียมครับที่อยู่งั้นมันก็ถ้าเกิดสัมผัสก็เข้าร่างกายได้
อืม ครับ
มันปนเปื้อนตามอาหารหรืออะไรก็กินเข้าไปก็เกิดกับผลของร่างกายหรือแม้กระทั่งว่าถ้าโดนความร้อนอะไรขึ้นมาเนี่ยสูดดมเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสได้หมดเพราะฉะนั้นอันตรายยังมีอยู่ครับ
อืม คือทีนี้ชาวบ้านโดยเฉพาะที่จังหวัดตากที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่ทางทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะนำกลับไปที่เดิมเนี่ยไปฝังกบซึ่งตอนนี้อาจจะมีการไปตรวจสอบบ่อกันอยู่ว่ามีมาตรฐานมีคุณภาพกันมากน้อยแค่ไหนคือด้วยเหตุผลทั้งหมดเหล่านี้ชาวบ้านเขาก็กังวล สิ่งที่ชาวบ้านควรจะต้องเตรียมความพร้อมหรือจะต้องปฏิบัติตัวรับมือควรจะต้องทำยังไงฮะอาจารย์
ครับ คือวันนี้พอไปพูดถึงเรื่องของผลกระทบนะครับมันมีผลกระทบแบบเฉียบพลันกับผลกระทบแบบระยะยาว
ครับ
คราวนี้เวลาพูดถึงเฉียบพลันเนี่ยเมื่อกี้เมื่อครู่ที่พูดไปนะครับแต่พอระยะยาวเนี่ยคนก็จะไปนึกถึงเรื่องว่ามันเคยมีเหตุในญี่ปุ่นหรือไม่ได้ในประเทศไทยนะครับตอนปีสองห้าสี่หนึ่งที่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่ามันเรื่องของการปนเปื้อนพอปนเปื้อนเนี่ยถ้าเก็บไม่ดีมันปนเปื้อนลงไปสู่ดินสู่น้ำ
อืม
แล้วคนเนี่ยรับประทานเข้าไปเนี่ย ระยะยาวเนี่ยคือวันนี้เราไม่รู้ พอเราพูดคุยกันอย่างเงี้ยมันผ่านพ้นไปก็ไม่มีใครจำอะไรได้
คือคือต่อให้เฉียบพลันมันจะไม่เกิดขึ้นก็ตามแต่เราไม่รู้เลยว่าในอนาคตที่ทีละเล็กทีละน้อย
แต่มัน ใช่ซึ่งซึ่งถ้าเกิดในลักษณะของการที่มันสะสมเข้าสู่ร่างกายทีเล็กทีน้อยเนี่ยมันจะมีผล
มันจะเป็นยังไง ครับ
นะผลต่อการทำงานของไตซึ่งไอ้ไตตรงนี้เองเนี่ยครับมันจะมีผลต่อเรื่องการจับแคลเซียมนะครับของร่างกายอนาคตก็จะกลายเป็นคนที่แบบคือมีอาการปวดกระดูกตามจุดต่างๆร่างกายกระดูกพรุนกระดูกหักง่ายแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตได้แต่มันเป็นระยะยาวอย่าลืมว่าตัวของแคดเมียมเองเนี่ยเขามีภาษาทางการแพทย์เรียกว่า
อืม ครับ ครับ
half life นะครับก็คือค่าครึ่งชีวิตมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยคือผ่านไปสามสิบปีเนี่ยมันยังมีอยู่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
มันหายไปแค่ครึ่งหนึ่งเองนะเออเพราะฉะนั้น มันไปอีกยาวเลยเพราะฉะนั้นระยะยาวเนี่ยมันจึงไม่มีใครรู้
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานของการเก็บเนี่ยนะครับ ที่จะบอกจะไปขุดบ่อทำอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องได้มาตรฐานจริงแล้วก็จะไม่มีโอกาสของใครที่จะเข้าไปในจุดนี้แล้วไปขุดขึ้นมาอีก
อืมอืม
เพราะถ้าเกิดการขุดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการคุ้ยขึ้นมามันก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนได้อีกแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในสภาพนั้นอยู่ในบ่อนะครับที่มีมาตรฐานจริงๆเนี่ยก็ก็เชื่อได้ว่ามันก็จะไม่มีโอกาสที่จะเล็ดลอดออกมาแล้วก็คนในพื้นที่เองนะครับแน่นอนคืออาจจะรู้สึกนะครับไม่สบายใจว่ามีวัตถุที่บอกว่าเป็นวัตถุอันตรายต่อร่างกายเนี่ยอยู่ในพื้นที่แต่ให้เชื่อได้มั่นได้ว่าถ้าเกิดมันเป็นมาตรฐานจริงเนี่ยมันจะไม่ได้ลอดออกมาครับ
ครับ ครับ อืมเท่ากับว่าอยู่ที่กระบวนการทั้งหมดทางกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าเรื่องของการขนย้ายเนี่ยตั้งใจว่าจะเริ่มเจ็ดพฤษภาคมนี้แล้วก็น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสักสามสิบหกวันตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่เท่ากับว่าถ้ากระบวนการทั้งหมดการขนย้ายทั้งจาก ชลบุรีกรุงเทพสมุทรสาครแล้วไปที่ตากเนี่ยถ้าหากว่ากระบวนการทั้งหมดมันมันมิดชิดรอบคอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่น่ากลัวใช่ไหมอาจารย์
มันไม่น่ากลัวครับคือในความเป็นจริงเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแคดเมียมเราก็ยังมาใช้ในอุตสาหกรรมนะครับหรือ เราแม้กระทั่งในในเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยหลายๆอย่างเราจับต้องเนี่ยมันก็มีแคดเมียมผสมอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เรามาใช้อยู่ เพียงแต่ว่ามันมีปริมาณไม่มากเพียงพอที่จะทำให้ผลกระทบต่อร่างกาย
ครับ อืม
นะครับทีนี้พอเราไปพูดถึงพอมันเป็นแคดเมียมที่มันอยู่แบบปริมาณมากๆเราคิดว่าเออมันมีผลกระทบต่อร่างกายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้าเกิดมันอยู่ในหีบห่อมีการบรรจุภัณฑ์อย่างดี
ครับ
มีการเคลื่อนย้ายนะครับอย่างดีแล้วไปฝังเก็บในพื้นที่ที่เหมาะสมถูกต้องนะตามมาตรฐานเนี่ยอันนี้ไม่มีอันตรายหรอกครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ที่ผมคิดว่าวันนี้ภาครัฐควรต้องทำ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้ายังปล่อยต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้แหละครับกับประชาชนคนทั่วไปว่าเออมันเป็นอันตรายแล้วมันไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าณวันนี้เนี่ยที่มันกระจายอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
อืม ครับ
แล้วเขาเปิดออกมาไหมหรือมันตอนนี้มันฟุ้งกระจายไปแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องตามหาให้ครบตามจำนวน
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องไปตรวจดูในพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับว่ามันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าพวกนี้มันสามารถตรวจได้
ครับ
นะครับว่าในอากาศนะครับในพื้นที่ตรงนั้นมันมีการปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็ทำการควบคุม
ครับ
นะครับตรงนั้นถึงจะสบายใจได้
เพราะ พออาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยผมมีคำถามย้อนไปนิดนึงว่าทั้งหมดที่แคดเมียมมันหายไปเนี่ยนะครับที่เขาตรวจสอบเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าตัน แล้วก็ที่เจอทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน เศษเศษเท่ากับว่าก็มีอีกหลายพันตันที่ที่ยังหาไม่เจอ แต่ก็มีข่าวมีข้อมูลบอกว่าเป็นเพราะว่าที่เก็บไว้เนี่ยมันมีการระเหย ออกไปมันก็เลยไม่ครบ หมื่นสามพัน
เออเหมือนที่เรียนนะครับมันมีอยู่สองเหตุผลนะครับโดยตัวแคดเมียมเองเนี่ยถ้าจะระเหยได้ต้องมีความร้อน
ครับ
ความร้อนระดับที่เขาระบุไว้คือสามร้อยยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสขึ้นไป
เท่ากับว่าถ้าเก็บไว้เฉยๆในโกดังเนี่ย
อ่ามันมันไม่ระเหยหรอกครับมันต้องโดนความร้อนนะครับนี่คือข้อหนึ่งกับข้อที่สองคือในกรณีของการเก็บที่บอกเนี่ยนะครับอย่างที่ให้ออกมาเป็นข่าวนะครับว่ามี
ครับ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามเนี่ยนั่นแสดงว่าในความเป็นจริงเขาเก็บในลักษณะมาตรฐานที่มันมีการผสม
อืม
นะครับของซีเมนต์เข้าไปให้มันคงรูปหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันเป็นของแข็งแล้วมันจะระเหยด้วยตัวตนเองเนี่ยโดยที่ไม่มีความร้อนที่สูงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากอ่าเพราะฉะนั้นไอ้ระเหยที่บอกว่าอยู่ๆมันระเหยเองเนี่ยคงคงคงเป็นเป็นข้อมูลที่อาจจะยังไม่ไม่ถูกต้องแต่ว่าแน่นอนอาจจะมีการถูกนำไปใช้
ครับ อืม ครับ
อ่าแล้วนะครับหรือเอาไปทำอะไรแล้ว
แล้วอาจจะอ้างว่าระเหย
อ่าแบบนั้นน่ะซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่ถูกนำมาไปใช้อยู่เพราะมันก็สามารถที่จะมาใช้ในหลายกรณีในหลายผลิตภัณฑ์ได้
อืม ครับ ครับ อาจารย์ครับคำถามสุดท้ายมีเวลาประมาณสักหนึ่งนาที อยากให้อาจารย์ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็ชาวบ้านโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เขากังวลอยู่ตอนนี้ ถ้าเรื่องของการขนย้ายกลับไปที่จังหวัดตากแล้วเนี่ย เขากังวลมากว่ามันจะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมซึมลงดินลงน้ำพืชผลทางการเกษตรการใช้ชีวิตของพวกเขา อยากให้อาจารย์ฝากถึงชาวบ้านนิดหนึ่ง
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเคยมีเหตุการณ์ในประเทศไทยนะครับมันถึงทำให้เกิดความกังวลแต่ว่าวันนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วโลกนี้แล้วก็จริงๆแล้ว สารแคดเมียมเนี่ยนะครับมันเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกนะครับเขามีมาตรฐานในเรื่องการเก็บบ้านเราเนี่ยผมติดตามข่าวอยู่ก็เข้าใจได้ว่าเรื่องการขนย้ายเรื่องของการที่จะไปเก็บอยู่ในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็เป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ถ้าทำตามมาตรฐานนะครับมันจะไม่มีการปนเปื้อนออกมาสู่ภายนอกเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่โดยรอบเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัว
อืม ครับ
แต่ว่าผมก็คิดว่าถ้าเกิดจะให้เกิดความสบายใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบโดยทั่วไปหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะต้องมีการไปทำความเข้าใจแล้วก็ต้องมีการตรวจ
ครับ
นะครับตรวจมันสามารถตรวจปริมาณแคดเมียมจากอากาศในดินในน้ำเนี่ย
อืม
ได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับนั้นก็ควรจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ประกาศให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบอันนี้ก็จะทำให้เกิดความสบายใจแล้วก็
อืม ครับ จะได้มีความมั่นใจมากขึ้น
ครับผมในพื้นที่เองเนี่ยนะประชาชนนะครับก็สามารถที่จะเข้าถึงการตรวจ
ครับ
นะครับการตรวจการตรวจแคดเมียมนี่สามารถตรวจได้จากเลือดได้ นะครับเพราะฉะนั้นสามารถตรวจได้อย่างสม่ำเสมอโดยที่แบบ
อืม ครับ ครับ
อาจจะมีหน่วยงานของภาครัฐเองเนี่ยลงไปสำรวจแล้วก็ตรวจ
ครับ
นะครับเพื่อให้เขาเกิดความสบายใจว่าเขาไม่ได้รับสารพวกนี้เข้าไป
อืม อ่ะ